นี่แหละครับพระสององค์นี่แหละมาท้าตีกับผมเนี่ย
เฮ้ยจะได้
เอออ่ะอ่ะ นี่แหละครับ
โอ้ยยังมาไทยทั้งนี้ไทยทั้งพุ่น
นี่คนนี้แหละ ทะเบียนครับทะเบียนรถ เพิ่นว่าเพิ่นมาได้ใส่ละอุบลอุเบนตั้งไหนบ่รู้เลยครับ นี่แหละพระสององค์นี่แหละครับเนี่ย มาท้าตีกับผมเนี่ย เมาเหล้ามา
โอ้ถ้าที่บ่บ่ไหวจะของเนี่ยว่าแจ้งเขาจับเฮา
เมาเหล้าพวกเจ้าเมาเหล้าพวกเจ้าก็ต้องเป็นที่ตี
เอาผมบ่เราผมเป็นหยังผมบ่ได้หาเรื่องเจ้าอ่ะ
พวกเจ้าไปกินเหล้าให้หยัง พระเขาให้กินเหล้าติครับ
เจ้าโอ้เองเนี่ยว่าคนทุกคน
มีกฎหมายติมีกฎหมายเพิ่นให้กินเหล้าติพระน่ะ
ที่ปีนกงลิงอ่ะ
เพิ่นให้มีกฎหมายบ่ พระกินเหล้าได้ขับรถได้
ก็มันบ่มีตรงนะ
ไม่ผิดกฎหมายใช่ไหมครับ เออ
เยี่ยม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 
เออ
เอาเอาถ่ายไปเอาถ่าย
ไป
ถ่ายถ่ายเอาโอ
โอเคครับโอ้เค
โอเค
เท่แล้วกูเท่กูเท่
เออเท่เท่เจ้าดังเจ้าดังเท่
กูเท่โอ้
โอ้ยอยู่ไทยกันเลยไปไป
อ่า
มึงเนี่ย
ไปไปไป
โอ้
เห็นไหม
สององค์นะ
สององค์ครับสององค์
กูเท่กูเท่
อ่า
คนไทยอย่างไร
อันนี้มาท้าตีกับผมมีต่างหากนะครับเนี่ย
เอาไปไป
ไปไป
เจ้าคณะอำเภอคอนสารให้ข้อมูลว่า พระสองรูปนี้ที่ปรากฏในคลิปนะครับมาจากจังหวัดอุดรธานีและ ทางคณะสงฆ์ได้ตรวจสอบแล้วพบว่าเมาจริงแล้วก็ขับรถจริงแล้วก็ดำเนินการให้
อืม
พาไปสึกเรียบร้อยนะครับ
โอเคครับ
ครับผมตั้งแต่เมื่อวานนะครับวันที่ยี่สิบสามครับ
ครับผม
ครับผม